พื้นที่บ้านลาดบัวขาวเป็นพื้นที่ราบลุ่ม ตั้งอยู่ในตำบลสมอแข อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ทิศเหนือติดต่อกับหมู่ที่ สิบสาม ตำบลดอนทอง ทิศใต้ติดต่อกับเขตอำเภอวังทอง และหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลสมอแข ทิศตะวันออกติดต่อกับเขตอำเภอวังทอง ทิศตะวันตกติดต่อกับหมู่ที่ หก ตำบลสมอแข
เมื่อก่อนเขาบอกว่ามันมี เมืองใหญ่อยู่เมืองนึงคือบึงราชนกทุกวันเนี้ยนะเป็นเมืองใหญ่เมืองล่มก็เลยพระมเหสีขี่ม้ามาขี่ม้ามาถึงหนองแหวนแหวนล่วงหายพอขี่ต่อมาก็บึงก็ล่มตามมาไปล้างน้ำอยู่นะเห็นไหมมาสุดที่บึงลาดบัวขาว มาก็มาตาขาวตายเขาเรียกว่าบ้านลาดตาขาวทีนี้มาอีกหน่อยก็มา สร้างวัดก็หาวิธี ชื่อวัดว่ายังไงกันดีปู่ย่าตายายก็ประชุมกันแล้วประชุมกันอีกไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อวัดว่ายังไงบัวขาวมันเยอะใช่ไหมเขาเลยบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันวัดตั้งชื่อว่าวัดลาดบัวขาวก็เลยเป็นวัดลาดบัวขาวมาอีกไม่นานเขาก็มานึกกันอีกว่าเอ๊ะบ้านนี่มันเอาตามวัดไปเลยไม่ได้หรือก็เลยมาจะชื่อหมู่บ้านว่าบ้านลาดบัวขาว
วัดนี่จะเป็นศูนย์รวมใจทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นอสมไม่ว่าจะอะไรทุกอย่างก็จะมารวมตัวกันที่วัดเมื่อก่อนนี้นะถ้าว่าเมื่อก่อนนี้หน่อยหนึ่งนะก็คือที่นี่จะเป็นศูนย์ของอปตมันก็จะมีการเกี่ยวกับวัฒนธรรมของเราหนึ่งเกี่ยวกับทางวัฒนธรรมของเราที่เป็นประเพณีเก่าก่อนมาคือมองให้เด็กรุ่นหลังหรือเยาวชนรุ่นหลังนี่นะได้สืบทอดกันต่อๆไปคือมันเป็นสามัคคีธรรมด้วยก่อนที่เราจะทำอะไรก็จะปรึกษากันก่อนคือตกลงกันก่อนกับคณะกรรมการก็ดีผู้ใหญ่ก็ดีอะไรคือเราจะร่วมกันก่อนถ้าเราว่าดีเราก็จะประชาสัมพันธ์ให้กับทางหมู่บ้าน
ในสมัยโบราณ วัดเป็นสถานที่รวมจิตใจและมีอิทธิพลมากต่อคนไทย วัดจึงเปรียบเสมือนแหล่งรวบรวมและสร้างวัฒนธรรม ซึ่งวัฒนธรรมเป็นค่านิยมและความเชื่อที่มีร่วมกันมาอย่างช้านาน โดยเฉพาะการละเล่นกลองยาว ถือเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยที่ชาวบ้านลาดบัวขาวยังคงอนุรักษ์ไว้
สำหรับกลองยาวนี่ สมัยปู่ปู่คุณปู่เขาเล่นมา ผมก็ไม่ได้ค่อยได้ฝึกก็อาศัยมีในสายเลือดก็จำจำมาแรงบันดาลใจคือมันก็อยู่ในใจนะครับพอนึกตีนเสียงกลองเขาก็มาคือของเก่ามันหายไปแล้วคราวนี้ของใหม่เขาจะสนับสนุนให้เกิดมาอีกผมก็เลยยอมรับข้อนี้ธรรมดาจะลำเป็นกันทุกคนก็เกิดมาต่างคนต่างลำไปจะเป็นกันทุกคนต่างคนต่างลำมันไม่พร้อมเพรียงกันก็ดูไม่ค่อยสวย อาจารย์เข้ามาแนะนำมาสอนเข้าให้ลำพร้อมกันมันก็ดูสวยขึ้นครับ เป็นขบวนเป็นคณะดูดีขึ้นก็จะเล่นไปเรื่อยๆสนับสนุนไปไอ้นู่นตอนนี้ก็พยายามจะฝึก เยาวชนให้หันกลับมาเล่นนี่มั่งตอนนี้ถ่ายทอดคือเยาวชนตัวเล็กๆนักเรียนตัวเล็กตัวใหญ่ลุงจะรับสมัครหมดเอาที่คนมีใจรักใครรักทางเสียงกลองเสียงเพลงอะไรมาเลยผมรับสอนให้หมดจะตีเป็นไม่เป็นก็สอนครับขอให้ใจรักอย่างเดียว
ตอนผมเป็นผู้ใหญ่ก็ตอนนี้ก็เป็นมาประมาณเกือบสี่ปีแล้วก็มาตรงนี้เขาก็มาตั้งรากฐานกันอยู่ตรงนี้แล้ว และประเพณีตรงนี้เขาก็มีมานานแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก่อนบึงตรงนี้ก็เป็นบึงสาธารณะเก่ามันเป็นป่าตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นก็จะมีทำเศรษฐกิจพอเพียงก็แทบทุกหลังคาเรือนแล้วก็พัฒนาอย่างเด็กรุ่นใหม่ให้มารับรู้ของใหม่ๆและให้กลับมาพัฒนาหมู่บ้านของเรากองยาวกองแขกมันได้สูญหายไปอยู่พักหนึ่งพอผมเป็นผู้ใหญ่มาก็ฟื้นฟูขึ้นมาทำเป็นประยุกต์ตอนนี้มาเรื่อยๆครับก็จะทำต่อไปแล้วก็นำเยาวชนมาสานต่อตำบลสมอแขนะครับมีแปดหมู่บ้านบ้านลาดบัวขาวหมู่สองของเราเนี่ยทำเลมันดีแปดหมู่มีของเราเนี่ยบึงที่ดีสวยที่สุดในตำบลของเราคืออยากจะทำบึงลาดบัวขาวของเราเนี่ยเป็นที่ท่องเที่ยวนะทัดเทียมเขาบ้างแล้วจะได้มีคนมาท่องเที่ยวจะได้มีเศรษฐกิจหรืออย่างเช่นทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยครับ
จะเห็นได้ว่าการดำเนินชีวิตของชาวบ้านที่นี่มีความเรียบง่าย รักความสงบ ดำเนินชีวิตภายใต้เศรษฐกิจพอเพียง มีการนำภูมิปัญญาของคนรุ่นเก่าที่ถ่ายทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น นำมาประยุกต์ใช้จนกลายเป็นอัตลักษณ์ของชุมชนที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของคนบ้านลาดบัวขาว